สวัสดีครับพี่น้องครับผมครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม หกสิบแปด ครับคลิปนี้ก็เช่นเคยครับพี่น้องเนาะมีแนวทางตำเล่ามาสู่พี่น้องที่ครับในงวดวันที่ ยี่สิบห้า ครับพี่น้องครับคลิปนี้ก็มาแจ้งข่าวพร้อมครับผมอาจารย์คนเหนือเซียนเด้อครับพี่น้องครับ อาจารย์ได้ยิน อ่าหรือว่าได้ฟังคลิปนี้ก็อย่าลืมเด้อครับผมอาจารย์ครับผม แล้วก็แนวทางของซีสำนักครับพี่น้องเนาะในคลิปนี้ครับบ่ว่าจะเป็น แอดยืนครับผมมาด่วนๆแล้วครับผม ตำลาวแอดยืนครับตำลาวพี่รุ่งตะวันครับพี่น้องครับ แล้วก็ ตำลาวพ่อเซียนหนองคายครับอีกหนึ่งสำนักก็คือ ตำลาวอาจารย์สุเมธครับพี่น้องเนาะที่เด็ดสี่สำนักเด้อครับผมครับก็ทยอยลงให้พี่น้องซี่ครับผม อาจารย์ใดเส้นใดเพิ่นคำนวณแล้วเพิ่นส่งให้ครับกับฝ่าวมาลงให้พี่น้องซี่ครับผมดีกว่าจะไปรวบรวบทีเดียวครับพี่น้องเนาะครับพี่น้องซี่จิตาไล่ครับกับเป็ดกับเก็บเป็นข้อมูลไว้เด้อครับผมเก็บเป็นข้อมูลไว้ครับตัวเด่นตัวชนครับเอาในคลิปนี้ก็จะแม่เพิ่มเติมเลขของแม่วานน้ำครับผมที่ลงไปเมื่อวานครับพี่น้องเนาะครับ เอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตำเล่า ร่วมเซียนซีสำนักครับผมนำเชียร์พารวยก็ขอ ขอบพระคุณทุกๆเซียนทุกๆอาจารย์เด้อครับผม ไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลข ในคลิปนี้กันเลยครับเอาครับพี่น้องครับผมครับ ในคลิปนี้ครับพี่น้องเนาะมาแจ้งข่าวอาจารย์คนเหนือเซียนครับผม
อัน
เอา
ไล่ไปกะอ่านซื่อๆแต่ว่า
อ่านซื่อๆครับผม
ก่อนเลขออกเนี่ยเมื่อคืนเพิ่นคุยกันกับน้ำเชียอยู่ดีค่ะท่านผู้ชมกับเก่ามาเชีย
แม่น
ค่ะเพิ่นว่าบ๊ายบาย เห็นเก่ามาเชียว่าค่ะ
แม่นเดี๋ยวเจอกันใหม่คือวางสันเนาะวันนี้อาจารย์
เดี๋ยว เห็นแต่ว่าผมรักแอด
ครับ
เจอกันใหม่เพิ่นเขียนมาหลายโทรโทรไปก็บ่รับแต่ว่า
แม่น
เอฟ ซี เพิ่นก็ให้น้ำชากาแฟหลายท่านมากเลยดีค่ะท่านผู้ชม
แม่น ครับ มาเด้ออาจารย์มาเด้อครับผม
ค่ะ เอาถ้า เอฟ ซี เพิ่นอยากให้น้ำชากาแฟอาจารย์แต่ละท่านก็ add ไลน์เบอร์นี้มาค่ะ
ครับศูนย์เก้าแปดสี่เจ็ดสี่ศูนย์หกแปดสามครับ
คอมเมนต์
เบอร์เดียว
หาอาจารย์เนี่ยค่ะท่านผู้ชม
แม่น
น้ำเชียโทรไปแล้วเพิ่นก็บ่รับบ่แม่นบ่โทรนะคะ แล้วก็ เอฟ ซี ก็หลายท่านพร้อมเพิ่นให้น้ำชากาแฟค่ะบ่แม่นบ่ให้เด้อค่ะท่านผู้ชมให้เยอะค่ะ
ครับ แม่น อาจารย์เพิ่นอาจสิ ติดปัญหาอีหยังแต่ว่า ถ้าเจียดเวลาใดก็มาเด้ออาจารย์ครับผม
แต่ว่าเพิ่นก็เว้า กับน้ำเชียกับเก่ามาเชียก็ หลายอย่างอยู่เนาะจ้ะ
หลายอย่างอยู่ครับผม
เฮาเฮาก็เว้า
เปิดเผยบ่ได้
อืม
ครับ
อันนี้เรื่องส่วนตัวเพิ่นเด้อค่ะ
แม่น เอา ลองเบิ่งครับผมงวดว่างหันกะสามตัวแตก
คอมเมนต์ใต้คลิปหาเลยเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะเทียเพิ่นอันแวบอยู่ในใต้คอมเมนต์
ครับ แม่น
ค่ะ
เอามาที่ในคลิปนี้นะครับผม
ค่ะ
ปล่อยมาให้ก็คือแอดยืนครับพี่น้องเนาะครับ
ค่ะ
ตามกันต่อเลยครับผมงวดนี้วิ่งรูดเก้าบนล่างครับผมกับแอดยืน ครับ ผลงานเลขวิ่งรูดเพื่อนนี่สุดยอดได้ครับผม
ค่ะ
ครับลง ขึ้นเวทีครั้งแรกเนาะก็คือรูดสองครับผมเลขออกสองสอง ล่าสุดก็คือวิ่งรูดหา เลขออกศูนย์หา งวดนี้วิ่งรูดเก้าเลขออก เก้า
โอ้ย
โอ้
ท่านเดี๋ยวออก
ท่านออกเนาะสองตัวบนล่างครับผมเก้าหกเก้าแปดเก้าศูนย์ครับ
<laughs> ค่ะ
เก้าหกเก้าแปดเก้าศูนย์ แอดยืน เซียนหนองคายครับผม ขอแก้มือครับพี่น้องเนาะ ครับหลังจากที่เดินดีมาสองสามงวดลุดไปงวดว่างหัน งวดนี้หกกับเจ็ดเน้นไปที่เจ็ดครับผม สองตัว เก้าหกเก้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งหกครับ กันหนึ่งแปดสามเก้าและหนึ่งเก้า เน้นไปที่เก้าหกเก้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดครับผม นี่ครับ มาที่พี่รุ่งตะวันครับพี่น้องเนาะ เลขเด่นเพิ่นเดินดีมากก็แปลกดีครับผมเพิ่นตั้งเลขเด่นไว้มิตรเลขคู่แล้วก็มาตลอดได้ครับพี่น้องติดตลอดสี่ตัวนี้สังเกตให้ดี สองสี่หกแปดครับบ่หันก็กอดข้อกัน งวดนี้ก็สองสี่หกแปดครับผมเน้นสี่กับแปด สองตัวบนล่างสี่ห้าสามแปดสี่หกสี่แปด สี่เจ็ดห้าแปดสี่เก้าเก้าแปด เน้นสี่ห้าสามแปดสี่แปดสี่เก้า สามตัว ห้าสี่แปดห้าสามแปดเน้น ห้าสี่แปดครับผม พี่รุ่งตะวัน ครับ เม็ดเดียว อาจารย์สุเมธ งวดนี้วิ่งบนล่างเก้าครับผมเก้าตัวเดียวเหมือนอาจารย์แอดยิน
อืม
ครับสองตัวบนล่างเก้าหนึ่ง เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าเจ็ด ชนกันที่เก้าศูนย์ครับผม นี่นะครับพี่น้องเนาะ แนวทางตัวเลข
สี่สำนักบดแล้วเขา
สี่สำนักครับผมงวดนี้คลิปนี้
อันนี้สองสำนักนี้ชนกันเนาะ
ครับ
ค่ะเอามาดูสองสำนักนี้ค่ะโอ้บ่อไทย
ชนไหมครับผม
<laughs> บ่อไทย
หมดชนเนาะ
สี่เจ็ดบ่ส้นเนาะ
ครับ
สี่เก่ากับบ่มีเท่า บ่ส้น
อาจจะแยกกันไปบนราง ครับ เอา
ชนเก้าแปด
เก้าแปด มันมีเก่าตัวเดียวคือเอาสี่เก่ากับเก่าแปดเนาะ
อืม
พี่รุ่งตะวัน นี่แหละครับผมสี่สำนักครับ
อืม ชนเก้าเจ็ด
อืมเก้าเจ็ดนำ
สี่สำนักนี่ประประมาณว่ามาทิศทางเดียวกันอยู่เท่า
ครับ
แต่ว่า อ่าไปเบิ่งตัวประกบจังซี่นะ
ครับผม
ค่ะ นี่ล่ะค่ะ
ครับพี่น้องครับผมครับ เพิ่มเติมตัวเลขของแม่วาดได้ครับพี่น้องเพิ่น โทรมาเบิ่งในไลน์ครับพี่น้องเนาะเพิ่นว่าวิ่งบนล่างเก้าครับพี่น้องเนาะวิ่งบนล่างเก้า แต่ว่าแม่วาดเพิ่นกับประกบให้อยู่แล้วครับผมเก้าสาม เก้าสี่ เก้าแปดครับ ถ้าเป็น อยากพี่น้องที่อยากรูดครับผมรูดเก้าได้ครับผมแม่วาดตำลาวแม่วาด ลงไปหมู่บ้านนี่ครับผม เอาครับพี่น้องครับผมครับแนวทางตัวเลข สี่สำนักครับผมครับกับแนวทางของแม่วาดเพิ่มเติม ตัววิ่งคือเก้าครับพี่น้องเนาะไปชนกันกับ อาจารย์สุเมธแล้วก็แอดยืนนำครับพี่น้องครับเอาที่เด็ดใน คลิปนี้อย่าเผลอเด้อครับพี่น้องแนวทางเด็ดแนวทางดัง ตำลาววันจันทร์นี้ครับขอติดไว้เด้อครับผมกับนำเชียร์พารวยครับพี่น้องเนาะมีแนวทางดีๆมา สู้พี่น้องซี่ครับผมแตกหลายสำนักมากครับพี่น้องเบิ้งเทียบเบิ้งตัวเด่นตัวชนเอาครับ เอาท้ายคลิปนี้นำเชียร์พารวยกะขออวยพรให้พี่น้องจี้โชคดีเด้อครับผมครับก็เหลืออีกหลายเซียนหลายสำนักครับพี่น้องเนาะครับไม่ว่าจะเป็น อาจารย์ หลายๆท่านละครับผมครับรวมไปถึงพอไพบูลย์นำครับพี่น้องครับจึงค่อยมาตามกันต่อมื้ออื่นครับผมเจอกันอีกครั้งหนึ่งครับผมมาสรุป ร่วมเซียนชุดใหญ่กันอีกครั้งหนึ่งสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อครับพี่น้องพ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
เอาค่ะท่านผู้ชมถ่ายคลิปเนาะ
ครับผม
ค่ะขออนุญาตขาย ครีม
แม่น
ความสวยความงามเด้อค่ะแนวทางก็ได้เห็นกันไปแล้วค่ะ
ครับ
เอ่อ นี่ค่ะท่านผู้ชมที่ เอฟ ซี เพิ่นถามมาว่าน้ำเชี่ยใส่หยัง สบู่เด้อค่ะท่านผู้ชมนี่สบู่จะเป็นแถวแรกเลยเนาะ
ครับผม
ค่ะ แก้ฝ้าค่ะท่านผู้ชมหน้าใสค่ะ
แม่น
สำหรับน้ำเชี่ยใส่มา สิเข้าสามเดือนแล้วค่ะ หาครีมขนาดเก่ามาเสียนี่พาไปทั่วทีบทั่วแดนพุ่นล่ะค่ะท่านผู้ชมแม่ เอฟ ซี เพิ่นก็ส่งมาให้ค่ะ ใส่ถูกแน่บ่ถูกแน่เนาะ
ครับ
ค่ะ ถ้าแพ้ก็ให้หยุดเนาะค่ะท่านผู้ชมน้ำเชี่ยก็เคยแพ้ แต่ละครีมมันบ่ถูกเนาะ
ครับ
ค่ะก็เลยมาหยุดอยู่ที่นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมสบู่ค่ะ ก็ใช้ดีค่ะ บ่แพงเด้อค่ะท่านผู้ชมบ่แพงค่ะหลักร้อยใบแดงค่ะท่านผู้ชม ค่ะใบเดียวค่ะต่อมาก็จะเป็น
เซรั่มหน้าเด้อครับผมนี่
อ่า ค่ะเซรั่มหน้าค่ะ
ครับเซรั่มหน้าครับผมหลังจากล้างหน้าแล้วครับผม
ค่ะ
ครับ
แล้วก็มาใส่เซรั่มเนาะ
แม่น
ผู้ใดมีกันแดด บางท่านแม่ เอฟ ซี ก็บ่มักเนาะเฒ่า
ครับ
มีกันแดดก็ต่อจากเซรั่มเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะเซรั่มแล้วแล้วก็มาเป็นนี่ค่ะท่านผู้ชม แป้งตลับค่ะ ใช้ดีค่ะ กันแดดพร้อม สุดท้ายครีมทาผิวเด้อค่ะ
ครับน้ำหอมพร้อม
ค่ะ เป็นน้ำหอมกลิ่น
กุหลาบเนาะ
กุหลาบกับอ่า
ออกไปทางลิ้นจี่นำจักหน่อย
ลิ้นจี่หอมหอมหอมอ่อนๆหอมบ่ปวดหัวค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ นี่ล่ะค่ะ ถ้าแม่ เอฟ ซี เพิ่นถืกเลขลาวก็มาอุดหนุนนำเชียร์กับเก่ามาเชียร์ในเด้อค่ะ
ครับ
ใส่ดีค่ะอ่าของพร้อมส่งมีทุกวันค่ะ สั่งวันนี้พรุ่งนี้ส่งค่ะ
ครับ
ก็สองมือสามมือจะได้ของเนาะ
แม่น
ค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมนำเชียร์ใส่แม่ เอฟ ซี กะพ่อ เอฟ ซี เพิ่นกะอุดหนุนทุกมื้อค่ะเอา
แอดไลน์มาได้ครับผมครับเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์เบอร์
ค่ะ
ศูนย์ เก้า แปด สี่ เจ็ด สี่ ศูนย์ หก แปด สาม ต้องขึ้นเป็นหนาน้ำเชี่ยได้ครับผมใส่หมวกครับผมเป็นไล่น้ำเชี่ยครับ
ค่ะ ค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ